เฮ้ย ทำไมมันเบี้ยวอย่างนี้อ่ะ
แหม สนุกใหญ่ได้ยอด เออ โอ้โห โอ้ย
โอ้ ขอโทษ
เอ็งทำอะไรเนี่ยซุ่มซ่ามจริงๆเลย
มองไม่เห็น
โอ้
โอ้โห
ย
นี่อาจารย์โป่งแล้วอย่างนี้มันจะกินได้เหรอ
ฮะ โอ้ยกินได้สินี่มันนี่ซอสปรุงรสยิ่งใส่ยิ่งอร่อย
จริงเหรอ
อ้าวใส่เลยใส่เลยใส่เลย
อาจารย์โป่ง
ฮะ
ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่ามันจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะมันก็เขาบอกแล้วซอสปรุงรส
งั้นเราใส่ซอสด้วย
เสียชื่อนะพอแล้ว
นี่ นี่เป็นไงโอ้โห
อาจารย์โป่ง ทำไมไม่ใส่ทั้งโรงงานเลยล่ะ
โอ้โหมันมาไม่ได้
ลองชิมดูสิ
ชิมดู
เก่งมาก
น้ำเพิ่งเติมมาเลยนะเนี่ย เป็นไง เอ้ย
ทำไมอะ
ทำไม
อาจารย์โป่ง
ฮะ
เค็มมาก
เอาเค็มแล้วทำไงเรา
โอ้โหไม่รู้ได้ไงไม่เคยเป็นกุ๊กไงเขาบอกเค็มมากต้องตัดหวาน
หวาน
เอ้ยตัดหวานมันจะไปข้นก็ต้องใส่นี่ตัดเผ็ดเข้าไปหน่อยซอส
ไหนลองสิลองสิ
ทีนี้แหละ
เป็นไง
หวานหวานใส่อ่ะ
หวานก็ ตัดเค็มหน่อยสิ
ตัดเค็มเอาใส่เข้าไป
เอาลองดูสิ มันจะหวานหวานเค็มเค็มไหม
เก่งมากกินได้ด้วย
ทีนี้จะเอาอะไรมาตัดอีกอะ
หนักไปทางเค็ม
เอาหวานอีกแล้ว
เอา ไหนชิมสิ เน้นชิมหน่อยเน้น โอ้น้ำตาล
มากเลยอาจารย์ผม
ไม่โอ้โหน้ำตาลเดี๋ยวเอาครับเอาเค็มลงไปช่วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ประทานโทษนี่แกงเผ็ดหรือกวนกะละแม
แกง อร่อยทีนี้อร่อยทั้งงานบ้างห่วงเป็นไง
อยากชิมด้วย
มีฝีมือจริงๆเลย
อ้าวเป็นไงเล่า
ทำไมอาจารย์โป่งทำแกงบวชได้อร่อยขนาดนี้
จะว่าเลยแหมเขียวหวาน
โอ้โห
อะไร
อ้าวแหน่กะทิหน่อยสินี่ลองดูสิเอามันตัดเค็มตัดหวานลอง
พอก่อนดูแลตรงนี้ไปก่อน
ฮะ
โอ้ยเข้าห้องน้ำแล้วครับ
โอ้ย
ง่ายแค่ นิดเดียว โอ้ยง่ายนิดเดียวเอง
ดึกดุยอะดึกดุย
เสร็จแล้ว งานหมูหมู
อุ้ยแม่นอนอยู่แล้ว งานผู้หญิงง่ายปี๊ดนั่นเอง
เดี๋ยวเราไปหาอะไรมาให้กินก่อนนะ
เชิญ ไอ้เจ๋ง
แก้ว ฉันไม่ไหวแล้วอะ มือห้องเลือดหมดแล้ว
ฟ้าเราต้องหัวเราะเอาไว้อย่าให้พวกมันรู้ ว่าเราเจ็บ ไหวหรือเปล่าจ้าหนุ่มๆประสานเสียงกันเลย
โอ้โหนี่ถ้าไม่ได้หลวงตาช่วยไว้ผมว่างานนี้ต้องแย่แน่ๆเลยขอรับนี่ผมว่าคืนนี้นะครับทุกอย่างต้องยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนครับ
ก็ไม่แน่หรอกท่านนายก
เอาทำไมล่ะครับ
หลวงตาหมายถึงว่า บนโลกใบนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนักหรอก
โอ้เหรอครับ
เอาละครับท่านนายกมาถึงแล้วนะครับกราบเรียนเชิญท่านนายกประกอบวังพึ่งพาบนเวทีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้โหน้ำตาจะไหล ขอบคุณครับพี่น้องที่อุตส่าห์มาต้อนรับผมครับขอเสียงเฮหน่อยครับ อีกครั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลวัดแจ้งครับผมเชื่อว่าการที่พวกเราเนี่ยมารวมตัวในวันนี้เนี่ยเพราะว่าเยาวชนของชาติของพวกเราใช่ไหมครับ
ใช่
การที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยให้เกียรติเลือกผมเป็นตัวแทนไปบริหารบ้านบริหารเมืองพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องห่วงนะครับผมจะทำอย่างดีที่สุดครับ ในสมัยของผม วัดของเราจะเจริญถนนเนี่ยจะสะอาดน้ำจะใส ไฟจะสว่างไสวครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครดับไฟ
พูดดีๆก็มีแต่ได้ร้องคอ
ตื่นแล้วตื่นแล้ว ท่านนายก
เป็นไงท่านนายก เป็นไรบ้าง
ไม่เป็นไรมากครับหลวงตาไม่ถึงตายครับ
โอ้นี่หลวงตาต้องขอโทษนายกนะหลวงตาเพียงแค่จะสอนถึงผลลัพธ์ของการไม่ยอมรับหน้าที่ของคนอื่นไม่คิดว่ามันจะเลวร้ายถึงขนาดนี้
พวกเรารู้แล้วล่ะค่ะ ว่าหลวงตากำลังจะสอนอะไรพวกเรา พวกเราขอโทษค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับท่านนายก งานที่เราคิดว่าง่าย พอเรามาทำแล้ว มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดเลยครับหลวงตา
โอ้โห หลวงตานี่ช่างมีวิธีการสอนลูกศิษย์ลูกหาได้สุดยอดเลยครับผมนับถือครับหลวงตา
ท่านนายก บางครั้งเราสอนด้วยคำพูดเนี่ยเปล่าเปล่าเปล่าเนี่ยมันไม่เข้าหูหรอก มันต้องเจอด้วยตัวเองอย่างเนี้ยแต่ว่าครั้งเนี้ย มันอาจจะเกินไปหน่อย
โถโถโถน้องหลวงตาครับไม่เป็นไรหรอกขอรับผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ พี่น้องชาวตำบลวัดแจ้งทั้งหลายงานวันเด็กต้องมีต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ในฐานะ โอ้
แข็งแรงดีครับท่านนายก
ในฐานะ อบต.ประจำตำบลวัดแจ้ง ขอเปิดงานพิธีวันเด็กณ บัดนี้
พูดดีๆก็มีแต่ดีดี พูดไม่ดีระวังจะได้ร้องคอ ท่องในใจจำไว้นะโมพุทโธ โอโยโยก่อนพูดต้องตั้งสติ พูดดีเป็นสีแก่ตัว พูดชั่วพามัวมองสาธุสาธุสาธุ คิดก่อนพูดอย่าเพิ่งพูดก่อนคิด พูดก่อนคิดพาชีวิตมืดมนคิดก่อนพูดจำเอาไว้ทุกคนเกิดเป็นคนก่อนจะพูดต้องคิด คิดดีพูดดีคิดดีพูดดีก็จะทำดี แน่นอนแน่นอนแน่นอน คิดก่อนพูดอย่าเพิ่งพูดก่อนคิด พูดก่อนคิดพาชีวิตมืดมนคิดก่อนพูดจำเอาไว้ทุกคนเกิดเป็นคนก่อนจะพูดต้องคิดก่อนพูดอย่าเพิ่งพูดก่อนคิด พูดก่อนคิดพาชีวิตมืดมนคิดก่อนพูดจำเอาไว้ทุกคนเกิดเป็นคนก่อนจะพูดต้องคิด
พี่ๆเพื่อนๆตามสบายนะครับวันเด็กนะครับเพื่อชาติของเรานะครับ
พระมาจ้า
อ๋อสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเด็กๆวันนี้วันเด็กสนุกกันไหมเนี่ย
สนุกครับ
หลวงตารู้ไหมครับว่าวันเด็กปีเนี้ยเป็นวันเด็กที่พวกเราเนี่ยมีความสุขที่สุดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ดีแล้ว
ผมว่าไม่ยุติธรรมเลยนะครับ
อ้าว
วันเด็กน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับ
อะไรแค่นี้ยังไม่พอกันอีกเหรอเนี่ยฮะ
ก็ทีวันพระยังมีเดือนละ4 วันทำไมถึงวันเด็กมีปีละหนล่ะครับ
เล่นการเมืองไหมลูก ตลาด
ท่านนายกคะเชิญทานข้าวค่ะ
อ๋อขอตัวนะครับหลวงตา
เชิญเชิญเชิญทานเยอะๆนะนายก
โต๊ะพิเศษเลยเหรอเนี่ยเยี่ยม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 น่าทานจัง อร่อยดิอร่อย
อะไรอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยลองกินดิ
อะไร เป็นอะไรนะฮะ อ้าว พวกเพราะอาหารแล้วใครทำอาหารเนี่ย
ไม่ใช่เนนครับโต๊ะเอาไม่ต้องหลบเลยคู่นู้นเลยครับนู่นนู่นนู่นเนนโอ้โห โม้ยกันอย่างเงี้ยเนนก็มีส่วนร่วมเหมือนกันเลยครับหลวงตาครับ
ทำเนียนนะเนนเป็นคนสั่งเองอะใส่นู่นใส่นี่
ไอ้เรื่องทำชั่วนี่ฉลาดกันจังเลยนะ นะ
โอ้โหดูดิครับอ้วกกันเป็นแถวเลย
ทำอะไรก็ตามจงทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด